ด้านหลังดีๆครับ ด้านหลัง พี่นิดลงหลังอีกแล้ว ขึ้นมาคู่กับพี่พิมพ์หน่อย ใครยกมือสูงสุดไปดูเอาเองในวิดีโอ จารักการ กระดก ยก ยืด ออก ซ้ายถัด ขวา ถัดขวา ซ้ายถัดขวา ซ้ายถัดขวา ถัดขวา ตุ๊บ ทิ้ง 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 หมุนรอบตัวเอง หมุนกลับ ตุ๊บ ทิ้ง ทิ้ง ซ้ายถัดขวา ถัดขวา ถัดขวา ซ้ายถัดขวา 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 ถัดขวาขยเยง